ช่วงโปรช็อปในสัปดาห์นี้ครับวันนี้เราอยู่กันที่บางไทรคันทรีคลับนะครับ
ครับผม
วันนี้นะครับเช่นเคยครับอยู่กับโปรบอสครับผมในช่วงรีวิวไม้ครับ
นี่ครับ Nike เหมือนเดิมฮะ
วันนี้ กลายเป็นสีฟ้าแล้ว
ก็คือรุ่นใหม่กว่า
หลังจากเมื่อเทปก่อนนี้นะครับผมกับโปรบอสมีการรีวิวเรียกได้ว่าเป็นเหล็กมือสองแล้วกัน
ครับ ครับผม
นะครับก็เป็น Nike เหมือนกันแต่นั่นเป็นรุ่น Vapor
ใช่ครับ
วันนี้นะครับเราอีกตัวหนึ่งมานะครับเป็นสีฟ้า
เป็น Vapor เหมือนกันครับ แต่รุ่นใหม่กว่าแล้วก็
รุ่นใหม่กว่า
อ้วนๆน่ารักกว่าฮะ
ดูมีความมนๆนิดนึงนะฮะ
มีความเป็นมิตรสูงกว่าฮะเมื่อกี้
แต่เขาเรียกได้ว่าดูผมว่าจริงๆถ้าเทียบกับตัวเก่าผมว่าตัวนี้ดูออฟเซ็ตบางกว่าด้วยนะ
จังหวะครับผมดู
ผมรู้สึกว่านิดนึง
cavity ด้านหลังทุกอย่างเนี่ยมันดูแบบ
ง่ายใช่ไหม
ดูง่ายกว่า ดูง่ายกว่า ดูตีลอยง่ายกว่าแต่
ครับ
ผมยังชอบตัวนู้นอยู่เลย <laughs> ผมยังบอกว่ายังชอบตัวนู้นอยู่เลย
ไอ้อย่างนั้นเลยเหรอ
แต่ยังไงผมก็ ลองตีดูก่อนไหม
คือก็ต้องเรียกว่าในช่วงนี้เราทำขึ้นมานะครับโปรดิวเซอร์เราคิดขึ้นมาว่า เหมือนบางทีเราไปเดินนะตามจะเป็นธนิยะหรือช่วงนี้บางคนไปต่างประเทศ
ครับ ฮะ
ไปแบกจากญี่ปุ่นมาก็มีญี่ปุ่นนี่ยิ่งเวลาถูกนะท่านผู้ชมถูกจริงผมไปบ่อยผมไปแบบบางทีโอ้โห ควรไหมนะเอามาเล่นดีไหมนะบางครั้งเนี่ยวันนี้ก็เลยเป็นจุดหนึ่งที่เราทำให้เราทำช่วงนี้ขึ้นมาเพื่อให้มารีวิวให้ดูว่าเหล็กมือสองที่เราซื้อมาเนี่ยมันโอเคไหม
ครับ มันโอเคฮะ
นะ โอเคโอเคเลยฮะตอบเลยฮะโอเค
มันโอเคเลยฮะมันโอเคครับ ชอบคือโอเคก่อนฮะ
เอางี้คุณอย่าเพิ่งบอกคุณชอบตัวที่แล้วตัวนี้คุณยังไม่ได้ลองเลยตัวนี้ต้องบอกว่าอีกแล้วหลักพัน
หลักพันฮะ
อีกแล้วครับ
หลักพัน
สำหรับคนที่จะเป็นคนที่อยากลองอุปกรณ์มือสองมามีอีกชุดหนึ่งสแปร์กันเหนียวไว้มาลองหรือว่าจะแบบกำลังหัดตียังไม่อยากซื้อมือหนึ่ง
ครับ ฮะ
ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่ง
เป็นอีกทางเลือกหนึ่งครับ
นะ โอเคงั้นเดี๋ยวงี้ก่อนอื่นไม่ต้องพูดกันเยอะเจ็บคอ
ลอง
คุณลองเลย
ได้ครับ ขออนุญาตครับ จะหลดแล้วจะน่ารักน่ารักนิดนึงฮะ อ้วนๆหน่อย
โอ้วิธีตีนี่เหล็กอะไรเหล็ก6ใช่ไหม
ผมบอกแล้วว่ามันกัน เลโคครับ
เหล็ก6จะมาตีลอยง่ายจัง
ผมบอกแล้วว่าด้านหลังเขามี cavity ช่วยลอยง่ายขึ้นแต่แล้วก็โซที่ค่อนข้างบอกเลยว่า มันกัน error มันกัน error กว่า
เอางี้ผมว่าเมื่อกี้ใช้ได้แต่ยังไม่เต็มเอาอีก
ตัวแรก อยากให้เต็มกว่านี้เหรอครับอาม
ใช่เต็มคาราเบล3ลูกเลยไปเอาสัก 3ลูกเอาจะคุณจะได้พูดได้ชัดเจนว่า
ได้ครับ
มันมีช็อตดีและดีกว่าหรือเปล่า
ได้
ลูกนี้ตรงกว่านะถ้าเทียบกันภูมิทาง
ทั้งตรงทั้งลอยเลยครับอาม
อีกลูกอีกลูกขออีกลูกแล้วเดี๋ยวเราสรุปกัน
ได้ครับ
แม่ดูตีง่ายไปหมดเลยนะฮะ
<laughs>
มาพูดถึง feeling นิดนึงครับหลังจากตีไปแล้วความรู้สึกเป็นยังไงบ้างรู้สึกว่ามันพุ่งออกจากหน้าไม้ดีไหมช่วยในเรื่องอะไรบ้างเหล็กตัวนี้
feeling ค่อนข้างกระด้างกว่า
กระด้างกว่าตัว Vapor ที่เราเคยลองกันไป
ใช่ชอบไหม ไม่ชอบ <chuckles> ไม่ชอบ
ไม่ชอบ ขนาดไม่ชอบก็ยังตีไปดีนะท่านผู้ชม
บอกว่าไม่ชอบ
อันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัว
ใช่ครับ
ว่าเรารู้สึกยังไงเนาะแล้วตัวนี้คิดว่ามือที่ตีคุณว่าเป็นประมาณไหนดี
จริง ๆ มือกลางๆนะครับ มือกลางๆ มือใหม่ได้ ค่อนข้างเขาเรียกอะไร ใบค่อนข้าง มนๆหน่อย
มน
มนๆพอมนแล้วเนี่ย ผมมองว่ามันตีง่ายกว่า แต่ส่วนตัวบอกแล้วว่าชอบผอมเพรียว
หอมเพรียว
ผอมเพรียวฮะ
แล้วระยะเป็นยังไงฮะตอนนี้ดูแล้ว
ระยะดีเลยนะครับ ผมบอกเลยว่าระยะค่อนข้างดีดีกว่า
ใกล้เคียงกับที่คุณตีไหม
ผม
ของคุณเอง
ว่าชุดเหล็กผมแล้วครับ ใกล้ๆกันครับ ใกล้ใกล้เคียงกันเลย แต่ถ้าเทียบกับตัวนู้นตัวนี้ไกลกว่าตัวเดิม
อ๋อไกลกว่าด้วย
ไกลกว่าครับ เพราะว่า
งั้นเพราะว่าอาจจะเป็นเทคโนโลยีที่ใหม่กว่า
เทคโนโลยีที่ใหม่กว่าด้วย แล้ว flight มันออกข้างเดียวก็คือ draw มัน stable กว่า
พอดอมันก็เลยไกลนะท่านผู้ชมอันนี้แน่นอนแล้วตัวนี้เนี่ยคิดว่า มือกลางๆและมือหัดเล่นเลยได้ไหม
ได้ครับ
โอเคอยู่นะ
โอเคอยู่ครับ ต้องบอกว่า ชอบ ก็เอา แต่ผมไม่ชอบ <laughs>
โอเคก็ถือว่าเป็นทางเลือกให้ท่านผู้ชมแล้วกัน
ครับผม
สมมุติท่านใดที่ไปเจอนะครับจะเป็นตัวไหนก็ตามนะครับหนึ่งหน้าตาจับแล้วรู้สึกเป็นมิตรรู้สึก
ครับ
น่าลอง ดูสภาพโอเคก้านพอใช้ได้กริปพอใช้ได้
เอามาลองก่อนได้ใช่ครับ
เอามาลองเลย นะก็ถือว่าเป็นทางเลือกหนึ่งนะครับวันนี้รุ่นนี้ก็คือตัว Nike นะครับ อันนี้ก็ถือว่ารุ่นอะไรนะ Vapor ใหม่กว่า Vapor ตัวสีน้ำเงิน
Vapor เหมือนกันครับ แต่เป็นรุ่นที่ใหม่กว่าครับ
เป็นตัวสีซึ่งระยะไกลขึ้นแน่ๆไหมพอเทคโนโลยีที่มันใหม่ขึ้นมันช่วยให้การตีไกลขึ้นแล้ววันนี้นอกจากส่วนหนึ่งก็คือทำให้
ไกลขึ้น ครับ
draw ออก draw ทุกลูกเลย
ใช่ครับ
ผมว่าอาจจะเกี่ยวกับ CG พวกนี้ด้วยที่ทำให้มันตบเข้ามา
ถูกครับ
ไกลขึ้นนะครับยังไงท่านผู้ชมที่สนใจนะครับรุ่นนี้หรือไปหาก้านมือ2ไม้มือ2
ครับ
เป็นทางเลือกที่ดีครับน่าลองแล้วก็วันนี้เราสองคนรีวิวให้ดูแล้วนะยังไงไปหาลองมาใช้กันดูครับ
ครับ อันนี้ยกให้ครับพี่อามไม่เอาครับ
<laughs> ไม่เอาเหรอ
ครับ